ตำรวจไปบุกจับชาวรัสเซีย ห้า คนเปิดวิลล่าหรูที่จังหวัดภูเก็ต พบว่ามีการเล่นพนันพร้อมของกลางเป็นชิปแลกเงินมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท และก็อุปกรณ์เล่นพนันจำนวนหนึ่งครับ นักพนันชาวรัสเซีย ห้า คนถูกตำรวจสืบสวนภูธรภาค แปด เข้าควบคุมตัวได้คาโต๊ะพนัน หลังทั้งหมดเปิดวิลล่าหรูแห่งหนึ่งในซอยสาลิกาตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ต มีการลักลอบเล่นพนัน ส่วนบนโต๊ะพนันไปพบไพ่สองสำรับ ชิปแลกเงินจำนวน หนึ่ง ล้านบาท แล้วก็ฮาร์ดดิสก์กล้องวงจรปิด หนึ่ง เครื่อง ยาบารากู ห้า กล่อง ตำรวจจึงยึดไว้เป็นของกลาง ตำรวจเปิดเผยบอกว่าการไปบุกจับชาวรัสเซียครั้งนี้เนื่องจากว่ามีข้อมูลบอกว่าชาวรัสเซียกลุ่มดังกล่าวมีการเปิดวิลล่าหรูลักลอบเล่นพนัน เนื่องจากสืบสวนว่ามีชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งลักลอบเปิดเล่นการพนัน จึงขอหมายศาลจังหวัดภูเก็ตเข้าไปตรวจค้น แล้วก็ไปพบชาวต่างชาติคนหนึ่งเดินเข้ามาในวิลล่าจึงแสดงตัวขอตรวจค้นและให้พาขึ้นไปบนวิลล่าก่อนที่จะไปพบนักพนันทั้งหมดนั่งล้อมวงเล่นพนันจึงแสดงตัวเข้าจับกุม ส่วนนักพนันชาวรัสเซียรับสารภาพว่าเปิดวิลล่าเล่นการพนันจริงโดยใช้ชิปแทนเงินสดหรือว่าเงินดิจิตอลแลกเพื่อเข้าเล่นการพนันครั้งนี้ครับ